โอเค เราไปที่เรื่องที่ 2 ครับ ไปแวะไปที่ประเทศจีนนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีกระแสหนึ่งที่น่าสนใจครับ มันมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ อยู่ๆก็เกิด อาการเรียกว่า FOMO นะ คือสาวๆที่นู่นเนี่ยเขาคิดว่าต้องซื้อแบรนด์นี้นะ มันถึงจะแบบว่าหรูเท่เก๋นะครับ ก็คือแบรนด์ Lululemon นั่นเองนะครับ ก็เป็นแบรนด์ ชุดออกกำลังกายพรีเมียมจาก เดี๋ยวนะจากแคนาดา ต้องบอกเลยว่าเป็นชุดออกกำลังกายราคาแพงนะ ใครเคยไปก็จะทราบดีครับ กางเกงตัวหนึ่งนี่ 5,000 เลยนะ กางเกงออกกำลังกายคุณผู้หญิงเนี่ยตัวหนึ่ง 5,000 บาทเลยนะ ต้องบอกว่าตลาดแบรนด์เนมในจีนจริงๆซบเซา ใครไปจีนก็จะพบนะครับว่าแบรนด์เนมมันก็มีคนช้อปปิ้งแหละ ของก็เยอะจริงนะ หาง่ายกว่าที่ฝรั่งเศสหรือในอิตาลีด้วยซ้ำแต่ว่ามัน ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้บูมเหมือนสมัยก่อน เพราะว่าเทรนด์ครับ คือเทรนด์ของ คน จีนเนี่ยเปลี่ยนไปเขาเริ่มให้ความสำคัญเรื่องการออกกำลังกาย สาวๆ เริ่มมองถึงเรื่องของสุขภาพที่ดี การwork life balance นะทำให้ร้านเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์การออกกำลังกายก็เติบโตนะ โดยเฉพาะแบรนด์ Lululemon เนี่ยเข้าไปตั้งแต่ปี 2018 เดิมเนี่ยเขามีแค่ 10 สาขาเอง ปัจจุบันเนี่ยเขามี 130 สาขานะครับ แล้วก็มียอดขายเฉพาะในจีนเนี่ยทะลุพันล้านดอลลาร์หรือประมาณ 34,000 ล้านบาทไปที่เรียบร้อยแล้วนะ จนเรียกได้ว่าจีนเนี่ยอาจจะเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 รองจากอเมริกาเลยนะครับ แล้วก็ยอดขายใน 2 ไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้น 40%นั้นในจีน ซึ่งมันเป็นสินค้าแบรนด์เนมที่ต้องนำเข้ามาขายในจีนนะ ก็จะมีราคาแพงกว่าขายในประเทศอื่น ๆ ด้วยซ้ำ โดยเฉพาะLululemon ในจีนเนี่ยราคาสูงกว่าในอเมริกาถึง 20%นะครับ แล้วก็ยอดขายของ Lululemon เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 13,000 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็แค่จีนประเทศเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็น อันดับ2เนาะแล้วก็เป็น1ใน 5 ของประเทศทั้งหมดที่สร้างมูลค่าให้กับกางเกงแล้วก็ชุดออกกำลังกายของ Lululemon ถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกเลยว่า จริงๆ Lululemon เนี่ยเข้ามาตั้งแต่ปี 2013 ครับก็เงียบๆไม่ได้มีอะไรนะแล้วก็ขยายมา 10 สาขาในปี 2018 จะเห็นว่า 5 ปีเขาเพิ่มจาก 1 เป็น 10 เนี่ยมันช้ามากนะแต่ด้วยกิจกรรมเนี่ยที่ทาง Lululemon เนี่ยเขาโฟกัสเลยครับเขาโฟกัสเรื่องการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปด้านกีฬานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลาสโยคะพิลาทิสปั่นจักรยานแล้วก็มีการปรับ ชุดนะให้เข้ากับสรีระของชาวจีนโดยเฉพาะมันก็เลยตอบโจทย์ครับอย่างที่2เลยคือเขาขยายเรื่องของการขายนะ ไปยังแพลตฟอร์มอย่าง WeChat Live Stream ไอ้เนี่ยมันถือเป็นเรียกว่า key of success เลยนะที่ทำให้ Lululemon เนี่ยได้รับความนิยมมากๆ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ Lululemon เนี่ยขายดีมากๆนะก็คือเทรนด์การออกกำลังกายของหนุ่มสาวใน จีนนะครับ หลังที่เกิดเรื่อง pandemic นะโรคระบาดโควิด -19 สุขภาพก็เลยกลายเป็นสิ่งสำคัญของกลุ่มชนชั้นกลางมากขึ้นนะก็ต้องเข้าใจนะว่าจีนตอนนี้เขาให้ความสำคัญว่าการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องดีนะการ จะโชว์ว่าตัวเองมีสุขภาพดีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจแล้วก็น่าอวดน่าโชว์มากกว่าไปซื้อของแบรนด์เนมแล้วก็เอาของแบรนด์เนมมาโปะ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 ตัวนะมันก็เลยเปลี่ยนไปนะมันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่แต่งตัวออกกำลังกายหรือคนที่ดูแลสุขภาพเนี่ยกลายเป็นที่จับจ้องนะแล้วผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วหลายๆบริษัทนะครับเขาก็นิยมชมชอบที่จะเลือก จ้างคนที่ชอบไปออกกำลังกายนะเพราะเขาบอกว่าคนเหล่านี้มีระเบียบวินัยครับ แม้กระทั่งว่าทำงานแล้วไปออกกำลังกายได้ซึ่งจริงๆเทรนด์แบบนี้เกิดขึ้นในโลกตะวันตกหนักมากนะในหลายๆเมืองอย่างเช่นนิวยอร์กในลอนดอนหรือใน มิลานเองเนี่ยหลายคนก็ไปออกกำลังกายตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างสำคัญของโลกนะ เราดูเขาเราจะได้เข้าใจแล้วเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยทำกิจกรรมหรือหาสินค้าหรือหาบริการอะไรมาตอบโจทย์ลูกค้าเราได้มากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่สำคัญของ โลกแล้วก็ที่จีนก็พิสูจน์แล้วมันเป็นอย่างนี้ผมว่าอีกสักพักหนึ่งในไทยก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นใครใช้ชีวิตอยู่แถว สวนสาธารณะก็จะเห็นครับว่าคนไปใช้บริการแล้วออกกำลังกายทั้งเช้าและเย็นเยอะมากขึ้นจริงๆนะครับ ต่อไปเป็น